สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ อี พี เก้าสิบเอ็ด นะครับกระแผม รายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้ครับเป็นรายการที่เอา topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและคอมเมนต์เด่นๆครับในช่วงเวลานี้มานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับ topic นั้นๆครับเพราะผมเชื่อว่าครับคนไทยจะตั้งกระทู้อะไรและจะตอบคอมเมนต์อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันพุธนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากไปตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ พูดซะยาวเลย <laughs> อยากพูดได้ฝึกการพูดเนี่ยเข้าใจความหมายใช่ไหม เออผมเป็นคนที่พูดอะไรเป็นสาระหรือว่าอะไรที่เป็น logline อย่างนี้ไม่ค่อยได้เลยต้องฝึกตัวเองต้องขออภัยด้วยฮะ ไปเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยวันนี้มี topic อะไรที่น่าสนใจและน่าสนใจมากๆกันบ้างครับบอกเลยว่า <laughs> จุงเบยฮะ ด่วนหมอผีกัมพูชาแห่งเสียมเรียบโพสจะทำไสดำใส่ทหารไทย ได้เหรอฮะ มาว่าหมอปลาต้องมาแล้วงานนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า top comment นะหรือว่าชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับบันเทิงแน่นอนแม่งเปิดประเด็นนี้มากูแม่งคันปากมากปาไปดูกันแน่จริงอึงเสกอาหารให้ทหารมึงกินอิ่มก่อนเลยงมไงปสด ก็นั่นดีฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรบอกตรงเลยว่านั่นแหละ ก่อนเสกก่อนทำอะไรอะดูตัวเองก่อนเอาให้รู้สึกว่ามันไม่ต้องมาหิวกระหายหรือต้องมานั่งทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะเออ เอาละครับมีบางคอมเมนต์ที่ผมชอบมากครับบอกว่ามึงเก่งจริงทำของใส่ยกประเทศกูให้ได้ดิขอท้าเลยอยากเห็นคนจริง เออเดี๋ยวดู sub comment ก่อนว่าเขาตอบอะไรกันบ้างฮะ เดี๋ยวเขาบอกพ่วงรอคนหนึ่งครับโอ้โหนะครับอีกคนหนึ่งเป็นเพราะได้ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เออจะดีใช่ไหมฮะ <laughs> เราเปิดประเด็นมาอย่างนี้ แล้วบางคอมเมนต์บอกว่านะครับทำไมถึงโดนฝรั่งเศสยึดทำไมถึงไม่ทำใส่ทหารฝรั่งเศสสมัยนั้นครับ มันเก่าไปไง สมัยนั้นไม่ทันได้คิดมันไม่มีโซเชียลมึงเข้าใจปะ บางคอมเมนต์บอกว่าสมัยนี้ครับผู้พิเศษในฝั่งไทยมีมากกว่าฝั่งมึงเสียอีก ก็จริงนะ <laughs> ไม่มีโดเรมอนโนบิตะ โคนงโคนันแม่งมีหมดอะ แม่งไงกูนึกไม่ออกแล้วกูจะเป็นอะไรดีหรือจะพึ่งใครดีครับบางคอมเมนต์บอกว่านะครับตลกถ้าเสกได้จริงทำให้ประเทศตัวเองเป็นประเทศมหาอำนาจสิแล้วแล้ว แล้วก็พูดถูกนะฮะเนี่ย มีแต่ความเชื่อแต่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย fact ไม่ค่อยมี บางคอมเมนต์บอกว่าระเอ่อระย้อนเข้าตัวนะครับอ๋อโอเคบางคอมเมนต์บอกจะบ้งห้าห้าห้าครับบางคอมเมนต์บอกว่าส่งแอร์ไปสู้ค่ะ สู้อะไรอ่ะ จะได้เหรอ เขาย่างอย่างนี้เหรอฮะ มีบางคอมเมนต์บอกว่านะครับก็มาดิครับหมอผีในไทยก็ไม่แพ้ชาติใดวะ เดี๋ยวมึงเจออาจารย์เบียร์กู บางคอมเมนต์บอกนะครับลอบกัดอีกแล้วครับไอ้พวกแรกนะครับบางคอมเมนต์บอกชนบทจริงๆครับบางคอมเมนต์บอกเสกซอยจุสินะ คืออะไรวะซอยจุ เบิกซอยแล้ว อย่างเงี้ยป่ะใช่นี่ป่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเป็นของจริงขอให้อืมก็ตัวคนทำ กรรมใดใครสนองไง บางคอมเมนต์บอกนะครับว่าเดี๋ยวมึงเจอครูพนอฮะ เฮ้ยผมชอบมากเลยนะ เวลาจะต้มผัดแกงทอดครับหอมอร่อยที่ตาพนอฮะ อันนั้นคนอ บอกมาเดี๋ยวเจอถุงแม่ไทยแล้วจะหนาวครับคืออะไรอ๋อผ้าถุงแม่ไทยแล้วจะหนาวครับบางคนบอกว่าตามเหล่าอเวนเจอร์มาครับบางคนบอกคุณพี่หมอปลาช่วยด้วยค่ะ เราคิดเหมือนกันเลยหมอปลาครับบางคนบอกว่ากูจะปวดหัวกับพวกจริง บางคนบอกว่าของแรงหรือจะสู้ลูกอืมลูกอืม ตะกั่วประมาณนะครับบางคนบอกว่ามีมนต์ดำของไสยศาสตร์มาแล้วขลังจริงครับลองเสกหน่อยหน่อยโอเคครับผม ของขลังหรือจะสู้ของแข็ง ลองดูได้แข็งและยาวมากด้วยฮะ หมายถึงของนะหมายถึงว่าเอ้ยแล้วบางอย่างมัน มีมีการใช้เป็น ทันปะไม่ได้เหรอ เออไปเราไปประเด็นอื่นกัน รู้สึกแย่ที่แฟนเราเคยมีอะไรกับแฟนเก่า เดี๋ยวนะนั่งคิดก่อนแย่เหรอ มันมีสองความเป็นไปได้ครับความเป็นไปได้แรกคือมีตั้งแต่ในอดีตกับมีตอนมีเราแล้วก็ค่อยกลับไปอย่างนี้เหรอ ต้องดูว่ามันเป็นบริบทไหนเดี๋ยวเรามาดูเราทำคอมเมนต์กับชาวเน็ตเขาพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรนะครับเออบันเทิงแน่นอนมึง ไม่มีใครเกิดมาเพื่อมึงคนเดียวนะแล้วก็แบบยิ้มแล้วเสียยิ้มฮะ อันนี้เป็น feel น่าจะแบบว่าเป็นเรื่องในอดีตเรื่องเก่าอะไรอย่างนี้ป่ะครับ อ่ะช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงและคิดเห็นเป็นประเด็นใดกันบ้างครับผมบอกเลยว่า <laughs> บันเทิงชิบหาย เอาละครับมีบางคอมเมนต์เขาบอกว่านะครับทำไมไม่เจอกันตอนอยู่ในตู้อบ มึงจะจำกันได้ใช่ไหม มึงจะมีความจำได้คลาไม้ครับคลายครับคลาใช่ไหมฮะเออกูจะได้รู้เหมือนกันว่าเออโอเคเดี๋ยวกูจองตู้อบเลย เอออารมณ์แบบมึงแหวกมาตั้งแต่แบบเอ้ยมีการแบบการปอกนู่นนี่นั่นกูรอมึงเลยเอาดิ จังหวะกูจะอยู่ในรังไข่กูรอมึงเลยอย่างเงี้ยปะล่ะ บางคอมเมนต์บอกว่านะครับผมก็เสียใจที่เออดันไม่เออแม่ครอบครัวเดียวกันแท้ๆอ๋อโอเคครับ มีคนบอกคนเก่าคนไหนฮะ ไอ้แค่มันมีหลายคนซะด้วยดิ มีแบบตั้งทีมฟุตบอลแบบแปดทีมได้พร้อมกันอ่ะ บางคนบอกว่าคือบอกถามมันอีกว่านะครับแฟนเก่ามันมีจักคนนะฮะ เออแฟนเก่าเขามีกี่คนนะฮะ มีคนบอกว่าแฟนเรามันเก่าเราก็น่าเศร้าอยู่นะอ๋อใช่จังหวะตอนมีเรานะ มีคนคอมเมนต์บอกว่านะครับมันไม่น่าเศร้าเท่ากับว่าหัวมึงได้หัวใหม่หรอครับ ฮะ มันมีบอกว่ามันก็ตรงเกิน มีคนมาคอมเมนต์นะครับว่าคิด เอ่อคิดตอบอะไรรอบนี้เข้าหัวแรงไปไหมตอนอ่ะคืออะไรวะงง คิด เอ่อโอเคครับคิดแบบนี้นะครับหมอเข้าว่าโอแรงไปอะไรของกูเนี่ย พยายามจะอ่านภาษาไทยให้เป็นภาษาไทยมันอ่านยากมากคุณอยากเปิดมากบางคนบอกว่ามึงก็ไม่ต้องจองกันคิวแรกตั้งแต่อนุบาลครับ ช้าไปบางคนน่ะ เออบางคนอนุบาลไม่ทันแล้วมึง feel แบบเอ้ยมึงมองนอนแบบนอนจับมือตอนกินนมกันอ่ะตอนกลางวันพักกลางวันเข้าใจความหมายไหม บางคนบอกว่านะครับมีอะฮะแล้วก็หน้าร้องไห้สามหน้านะฮะ บางคนบอกว่านะครับต้องแยกแยะระหว่างรักกับ เงียบเฉยๆนะครับเป็นเป็นบอยไม้ไม่ใช่นอนหนูนะครับมันคนละอย่างฮะ ก็จังหวะหิวแล้วกัน เออถ้ารักมันมีความรู้สึกลงไปในนั้นมันจะทำให้รู้สึกว่ามันทุกอย่างมันโฟลว์แต่ถ้ามึงหิวอ่ะมันก็จะเป็น feel แบบเออกินให้มันจบๆไป กินให้มันอิ่มอ่ะ หรือบางคนบอกว่าอยากเป็นคนแรกก็ไปยืนเฝ้าหน้าตู้อบ ว่าช้าไป เออเร็วกว่านี้ก็ต้องแบบไปยืนรอเลยอะจังหวะเขาเข้าเรือนหอพ่อแม่เข้าเรือนหอกันรอเฝ้าเลยเฮ้ยลูกคนนี้เราขอเอออะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าแค่ทีเดียวเองแล้วก็หน้ามองบนแบบหน้าแจ๋วเออหน้าแบบตาปงตาแป๋วอะไรเงี้ย กว่าจะเจอคนที่ใช่ กี่ก็มันไลหมดแล้วสินะอ๋อ อ๋อก็มันไลหมดแล้ว เออมันก็แล้วแต่คนนะฮะ บางคนบอกว่าอยากได้ความบริสุทธิ์ก็ต้องจองไว้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ฮะ ถูกต้องฮะ เอาเผลอตอนไปสเปิร์มจองไว้เลยเขียนคิวไว้เลย เออมึงล็อกมงให้คนนั้นเลยรอไปเลยนะครับ บางคนบอกว่าเอิมแฟนเราเป็นอ่าด้วยเราต้องตามไปเป็นสายบางอย่างเออเป็นสายกลางคืนนะฮะบางคนว่าเอิมอ่าต้องเจอตอนเอออ๋อหมดเจอกันตอน เจอกันตอนแบบกำลังจังหวะแบบเออมันกำลังวิ่งแข่งกันอะวิ่งไปเลยจอตอนนั้น เงินจำหน้ากันได้ใช่ไหม ทุกคนมันจะเป็นมีความเกลียวๆแล้วก็มีหัวแบบหลิมๆหน่อยนะครับเมื่อมันมีการวิ่งแข่งกันไหวใช่ไหม เป็นร้อยล้านเลยนะมึง เออนะครับอ่ะใครคิดเห็นเป็นการใดคอมเมนต์หน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยใครคิดอะไรกันบ้างวะผมนี่แม่งในหัวแม่งเป็นร้อยเลย <laughs> ไปในอะไรบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับขออภัยต้องพูดซ้ำๆเพราะจะได้พูดซ้ำๆเป็นการฝึกไงเออ